ถึงที่ผมเนี่ย นะ ไม่ถึงเนี่ย สายหรือเปล่า สายไหม สายมากเลยคนรอไปร้องเลยนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลกิเลสตรัสรู้เองชอบตังภะคะวันตังอภิวาเทมิข้า เจ้าอภิวาทกราบไหว้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น สวากขา โตภะคะวันตาธัมโมพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วตัง ธัมมังนะมัสสา มิข้า เจ้านมัสการกราบไหว้ซึ่งพระธรรมนั้น สุปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปฏิบัติดีแล้วตัง สังฆังนะมามิข้า เจ้านอบน้อมกราบไหว้ซึ่งพระสงฆ์นั้น ยะมะหังสัมมาสัมพุทธัง ภะคะวันตังสรณังกโต ข้า เจ้าถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้เองชอบพระองค์ใด ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง อิ เมหิสกกาเลหิตังภะคะวันตังอภิปูชยามิข้า เจ้าบูชาซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ยามมหังสวาคาตัง ภะคะวันตาธัมมังสรณังกโต ข้า เจ้าถึงแล้วซึ่งพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วเล่าใด ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง อิ เมหิสกกาเลหิตัง ธัมมังอภิปูชยามิข้า เจ้าบูชาซึ่งพระธรรมเหล่านั้นด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ยามมหังสุปฏิปันนังสังฆังสรณังกโต ข้า เจ้าถึงแล้วซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีแล้วหมู่ใด ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง เอ เมสักกาเลหิตังสังฆังอภิปูชยามิ
ข้าเจ้าบูชา
ซึ่งพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ยมมะโคมยังภควันตังสรณงกตาอุดิสสะปปชิตาโยโนภควาสัทธายัสสะจะมยังภควโตธัมมังโรเจมะอิเมหิสการเรหิตังภควันตังสัสสะธัมมังสสาวกสังฆังอภิปูชยามะ หัน ดาดานิมยังตังภควันตังวาจายา อภิกายิตุงบุพพางกนมกรันเจวะบุทธานุสตินยัญจะกโรมาเสงนะโม ตัสสะ ภะคะวันโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะ โม ตัสสะ ภะคะวันโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวันโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโค ปันนาภะคะวันตังเอ วังกัลยาโนกิติสัตโตอัมพุกันโต อินติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิ จาจารณะสัมปันโน สุกันโต
โลก
วินดูอ นุตตโรปุริสันธรรมสา ลันทิสันธาเดวมโนสา นังบุตโธ ภะคะวา ติ หันนมยังบุทธาภิกิติงกโรมาเสงบุญทวา ระหันตวารันตาดิกุณาดิยุตโต สุนทาพิยานกรุณาหิสัมมากตันโต โบเฮ สิโย สุจนตังกะมะรังวสุ โร วันดามหังตะมะระนังสิระสาจิเน ดังบุตโธ โยสัพบปานินังสะระนังเขมมุตตมัง ปะ ธรรมานุสันติหานังวันดามิตังสิเรนะหังบุญทัสสาหังสัมมินดาโส วามบุญโท เม สามิกิสโร บุญโท ดุขาสังฆาตาจาเวทาตาจะหิตัสสเม บุญทันสาหังนิยาเดเมสะเรรันจิวิตันจิดังวันดันโตหังจริสา มิบุตทันเส วะ สุโบทิตังนะทิเมสรนังอัญญังบุตโธเมสรนังวรังเอเตนะสาจวะเจนะวัฏเหยังสัทธุสาสเน บุญทังเมวันดมาเนนะยังปุญญังปัสสุนตังอิทาสัพเบปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสันเตจะสัง กายเยนวาจายวเจตสาวา บุตเทกุกัมมังภกตังมยายังบุตโตปฏิกันนาตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุงวบุตเฮง หันนมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเส งสวาคานโต ภังกวันตาธัมโม สันดิทิโก อังกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวดิตโบ วินยูหิ เต หันนมยังธัมมาภิกิติงกโรมาเส งสวางขาตันตาดิกุณาโยกวเสนะเสยโย โย มะกัมปังกัมปริยติวิโมกัมเพโดธัมโม กุโลกัปปตนาตดทาริธาริวันดามหังตมหะรังวรธรรมเมตังธัมโมโยสัพ
ปปา
นินังสารนังเขมมุตตมัง ดุติยานุสตินทานังวันดามิตังสิเรนะหังธัมมังสาหัสสมิดา โส วังธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโม ดุขขา สังฆาตาจาเวทาตาจะหิตัสเม ธัมมังสาหังนิยาเด เมสะริรันจิเวตันจิดังวันดันโตหังจริสา มิธัมมันเส วะสุธัมมตังนาติเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสาจวันเจนาวัฏเหยยังสัตถุสาสเน ธัมมะเม
วัน
ธรรมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเบปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสันเตจะสัง กายเยนะวาจายวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังบกตังมยายังธัมโมปฏิกันนาตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุงวะธัมเม หันนมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโน ภะคะวันโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวันโตสาวกสังโฆ ยานดิดังจัตตาริปุริสยุกานิอัตถปุริสัมปุงกลาเอสะภะคะวันโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปะหุนายโย ดังขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตต รังบุญญาเขตังโลกัสสา ติ หันนมยังสังฆาปิกิติงกโรมาเส สัทธัมมโจ สุปฏิปติกุณาดิยุตโต โย ดัมเบนโดอริยปุงกลาสังกาเสโท สีลาดิธรรมปวราสยกายจิตโต วันดามหังตมริยานกนังสุสุนทังสังโฆโยสัพบปานินังสะระนังเขมมุตตมังต ติยานุสติหานังวันดามิตังสิเรนะหังสังฆ สาหันสมินดาโส วาสังโฆ เมสามิกิสโร สังโฆ ดุขาสังฆาตาจาวิทาตาจะหิตัสเม สังฆังสาหังนิยาเดเมสะเรรันจิวิตันจิดังวันดันโตหังจริสา มิสังฆังโสปฏิปันนตังนาติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวารัง เตนะสาจวันเจนะวันเทยังสัตถุสาสเน สังฆังเมวันดมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังเอทาสัพเบปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสันเตจะสัง กายเยนวาจายาวเจตสาวาสังเคกุกมังบกตังมยายังสังโฆปฏิกันนาตุอัจจยันตังการันตะเรสังวริตุงวะสังเค เดี๋ยวก็แผ่เมตตาแล้วก็จะได้ ไปพักผ่อนกันวันนี้นะครับมีภารกิจกันทั้งวัน อันดมยังเดวตาดิปติดานกาถา โยพโนมาเสงยา เดวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโบธิคะเรตะหิงตะหิงตาธัมมดาเนนะภวันตุปูชิตาโส ทิงกรนเตทะวิหารมันดเล เฮ ราชมัจจานวกาจะภิกขโวสา รามิกาดานะปฏิอุปาสกากามาจันเดสานิกามาจะอิสราสาปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต จาระบูจาเยปิจะอันดาสัมมวาสังเสดจาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมะวรังปฏิจจเต สัพเบปิดุขสะกรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธลาจะปุกกลาสังโกโหตุสมัคโกวะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเมรักขตุสัตธัมโมสัพเบปิธัมมจาริโน วุตถิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเว ดิเต หันนมยังสัพพปฏิดานะกาถา โยพโนมาเสงปุญยสิดาเนกาตัสสายานัญญานิกตานิเม เตสัญจทากิโนหนตุสัตตานันตาปมาณกา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วเย ปิยาคุณวันตาจาไมหังมาตาปิตาดโย ดิฏฐาเมจาปยดิฏฐาวาอัญเยมัชฌัตตเวริโน คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใครและมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปาเจกาจาตุโวการาสังสรันตาภวาภเวสัตว์
ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก
อยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์นาขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดียาตังเยปาติดานัมเม อนุโมดันตุเตสยัง เยจิมังนาปจานันติเดวะเตสังนิเวดยุงสัตว์เหล่าใด รู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใด ยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้มะยาดินนายปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเบสันตาสดาหนตุอเวราสุขจีวิโน เค มัปปะดันจะปะปนตุเตสาสาสิชตังสุภาติเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนา ที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดสัมเบสัตตาสดาหนตุอเวราสุขจีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังบุญญังบาลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน วันตา มิพุทธังสัมปาเมโตสังฆามะธัมเมพันวันตามิธัมมังสัพปะเมโตสังฆามะธัมเมพันเตวันตามิสังฆัง
สัพพะเมโทสัง
ฆามะธัมเมพันเตวันตามิรูปัญจายาจาลีเยสัมปะเมโตสังฆามาธัมเมปันเตวันตามิกัมมัฏ นังสัมปะเมโตสังฆามาธัมเมปันเตวันตามิอาราเมปัตตะสีมายังสัพปะเมโตสังฆามาธัมเมปันเตวันตามิเจติยังสัพพัง
สัพพะ
หาเนสุมปันติทิตาสลีลตาตุมหาโพติงบุทธลูปังสักกลังสัตตานากะ
โลเก
เตวะโลเกธัมมาโลเกจัมพูติเปลังกาติเปสลีลธาตุโยเกสาตุโยอลหันตาธาตุโยเจติยังกันดาโกติงจตุราสิติ
สหัส
เสธัมมขันเทสัพเปสังปาทเจติยังอะหังวันตามิสาปะโส วันตามิพันเตสัพพังอาปาระทังคัมมะ เมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมติตัมปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาตุสาธุอนุโมทา มิ